พระนางโสมาสิวิกานาคเทวี นาคราชินีแห่งอาณาจักรขอม หากจะกล่าวถึงอาณาจักรขอม คงไม่มีผู้ใดที่ระลึกนึกถึงองค์พระนางโสมาสิวิกานาคเทวี ที่ทรงเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายอาณาจักรขอมให้ล่มสลายด้วยแรงรัก พระองค์ทรงเป็นหญิงที่มีดวงจิตยึดมั่นในรักเพียงหนึ่งเดียว ทรงบูชาความรักและมีพระทัยที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งและมีวาจาสัตย์ พระนางโสมาสิวิกานาคเทวี ทรงกำเนิดจากการเสกด้วยอาคมขององค์ฤาษีเทพสามตาเพื่อมาทำหน้าที่ขยายเผ่าพันธุ์ให้กำเนิดทรัพยากรและสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นแผ่นดิน พระองค์ทรงมีพระสิริโฉมที่งดงามหาหญิงใดเปรียบรูปร่างผอมบางทรงมีสีพระวรกายขาวเหลืองนวลสง่างาม โดดเด่นผ่องอำไพ เป็นที่ต้องตาต้องใจผู้ได้พบเห็น สีตาของพระนางเป็นสีแดงส้มออกเลื่อมสลับสีทรงมีพระเกศาหยักโศกออกสีน้ำตาลทอง ก้าวครึ่งศีรษะเป็นมวยสูงทรงปล่อยปลายผิวไหวสยายงดงามหยาบต้องหลบเวลาแย้มพระสวงจะปรากฏเขี้ยวสีขาวนวลออกจากมุมพระโอษฐ์บนทั้งสองข้างทำให้พระองค์ทรงเป็นหญิงที่มีความสง่างามและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกันพระนางโสมาทรงเป็นพญานาคต้นตระกูลของอาณาจักรขอมมีเก้าเศียรซึ่งแต่ละเศียรจะมีอิทธิฤทธิ์และภาระหน้าที่ต่างกันไปโดยฤาษีเทพสามตาได้อัญเชิญองค์อาทิตยสิทธิ์มหานาคราชซึ่งเป็นพญานาคราชเจ้าเจ็ดเศียรแห่งเมืองนครวัดนครธมมากำหนดเขตพื้นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมเพื่ออัญเชิญดวงจิตและพระญาณบารมีแห่งองค์เทพนาคราชเจ้าเข้าสู่กายนิมิตของพระนางวันละเศียรจนครบทั้งเก้าเศียร รวมทั้งสิ้นเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน ซึ่งหลังจากฤาษีเทพสามตา ได้เสกพระนางขึ้นด้วยอาคมพระเวทแล้วก็ยังทรงถ่ายทอดวิชาต่างๆให้กับพระนางจึงทรงเป็นหญิงที่มีวิชาเก่งกล้าสามารถรอบรู้ในทุกด้านทั้งเรื่องพระเวทและการปกครองดังนั้นองค์เทพฤาษีสามตาจึงได้ตั้งชื่อนางนาคตนนี้ว่าโสมาและได้มอบมนต์ให้กับพระนางเพื่อไว้ใช้กำกับพญานาคทั้งเก้าเศียรแต่พระนางไม่เคยนำมนต์ดังกล่าวมาใช้ องค์พญานาคราชทั้งเก้าเศียรทำหน้าที่เพื่อพระนางโสมา ด้วยความจงรักภักดี ดุจมีดวงใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและเรียกพระนางโสมาว่า เจ้านางน้อยซึ่งกายนาคของพระนางทรงมีเศียรสีแดงอมส้มมีสีพระวรกายสีเขียวอ่อนเลื่อมน้ำตาลเข้มอมแดงเกล็ดสีเลื่อมทองยามแผ่พังผ่านจะเป็นสีทองอมส้ม หลังจากที่เทพสามตาได้เสกสร้างพระนางขึ้นมาจนสำเร็จในระยะเวลาเก้าวันเก้าคืน บรรดาสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ประกอบพิธีกรรม และบริเวณใกล้เคียงต่างก็ได้รับอานิสงส์ญาณบารมีที่สูงขึ้นจนทำให้สัตว์ต่างๆทั้งมวลกลายเป็นพญานาครวมไปถึงพญางูจงอางที่มีนามว่าสักกะและแสงนินซึ่งเป็นงูจงอางขนาดใหญ่คู่ผัวตัวเมียมีโพรงอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่มีการประกอบพิธีกรรมก็ได้รับอานิสงส์จากญาณบารมีดังกล่าวจนกลายเป็นพญานาคพญาสักกะมีความสำนึกในบุญคุณและชื่นชมในพระญาณบารมีของพระนางโสมาเป็นอย่างมาก จึงให้ความจงรักภักดีคอยดูแลและเฝ้ามองที่จะใกล้ชิดพระนางด้วยใจปฏิพัทธ์ เมื่อพระนางนาคโสมารับรู้ถึงความจงรักภักดีของพญานาคสักกะ จึงรับเข้าเป็นทหารผู้ใกล้ชิดของท่านและได้รับความไว้วางพระทัยส่งให้พญานาคสักกะทำงานสำคัญที่ไม่เป็นทางการ ด้วยความเก่งกล้าจึงถูกแต่งตั้งให้เป็นขุนสักกะนาคราชทหารเอกในความปกครองขององค์อาทิตยสิทธิ์มหานาคราชซึ่งเป็นเศียรที่ห้าและได้ร่ำเรียนวิชาหายตัวมาจากองค์อเนกอังกูลนาคราชเจ้า ขุนสักกะนาคราชจะใช้คำเรียกแทนองค์พระนางโสมาว่า แม่นางเจ้า องค์เทพสามตาได้กำหนดหน้าที่ให้กับพระนางนาคโสมาในการสร้างอาณาจักรให้มีความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ของพื้นแผ่นดินและแหล่งน้ำโดยมีหน้าที่สืบขยายเผ่าพันธุ์ให้กำเนิดประชากรโดยถูกกำหนดให้พบกับฤาษีผู้เป็นองค์ศิวะเทพอวตารณปราสาทวิเมียนอากาศโดยต้องเข้าร่วมบรรทมหลับนอนกับฤาษีหรือองค์ศิวะอวตารทุกค่ำคืน โดยในขณะร่วมหลับนอน พระนางจะแบ่งร่างเป็นมนุษย์ เพื่อให้กำเนิดประชากร โดยในหนึ่งวันจะจุติประชากรได้เพียงหนึ่งชีวิตเท่านั้น หลังร่วมบรรทมประชากรกับพระนางนาคโสมา จะจุติเป็นกายนิมิต และกำเนิดออกจากหน้าท้องของท่านในทันที ประชากรที่กำเนิดนี้จุติเป็นสองลักษณะสลับกันวันเว้นวัน ระหว่างประชากรที่เป็นพญานาคกับประชากรที่เป็นกึ่งมนุษย์ กึ่งพญานาค ประชากรที่เป็นพญานาคจะมีชีวิตอาศัยอยู่ในพิภพใต้ดินหรือในบาดาลได้ตลอดเวลา แต่จะอยู่บนพื้นดินติดต่อกันได้เพียงครั้งละเจ็ดวัน โดยต้องกลับลงสู่พิภพหรือบาดาลก่อน จึงจะขึ้นมาบนพื้นดินได้ใหม่ ส่วนประชากรที่เป็นกึ่งมนุษย์ กึ่งพญานาค จะมีชีวิตอาศัยอยู่บนพื้นดินได้ตลอดเวลา แต่จะลงไปในพิภพใต้ดิน หรือบาดาลติดต่อกันได้เพียงครั้งละเจ็ดวัน โดยจะต้องกลับขึ้นบนพื้นดินก่อน จึงจะลงไปในพิภพใต้ดินหรือบาดาลได้ใหม่ ประชากรทั้งสองแบบสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์และเป็นพญานาคได้ ซึ่งต่อมาพระนางได้ตั้งชื่ออาณาจักรแห่งนี้ว่าอาณาจักรขอม ซึ่งมีความยิ่งใหญ่กว่าอาณาจักรใดๆ การเข้าร่วมบรรทมและการให้กำเนิดนั้นมีความสำคัญแก่อาณาจักรขอม เพราะก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ตามมาด้วยทุกครั้งไป จากคุณลักษณะพิเศษที่ประชากรของท่านสามารถลงไปอยู่ในใต้มิติ ใต้พิภพ ซึ่งด้านล่างจะเป็นทางเชื่อมต่อกันไปยังสถานที่ต่างๆ ทำให้ประชากรพญานาคของท่านถูกกล่าวขานว่าเป็นพวกขอมดำดิน กำลังพลของพระนางโสมามีความเข้มแข็ง เป็นกำลังพลที่มีความเก่งกล้าสามารถชำนาญรอบรู้ มีพละกำลังวิเศษในการสู้รบกับปรปักษ์ที่หมายจะเข้ามาขย่ำกล้ำกลาย จึงทำให้ฤาษีผู้เป็นองค์ศิวะ เทพอวตารได้รับชัยชนะ และความสำเร็จในการยึดตีเมืองต่างๆ มากมาย มีการแผ่ขยายอาณาจักรออกไปอย่างยิ่งใหญ่ไม่รู้จักจบสิ้น จนได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระชัยวรมันที่เจ็ด พระนางโสมาทรงสั่งให้พญานาคราชเจ้าแต่ละเศียรสร้างปราสาทหลังใหญ่หลายแห่งให้กับพระชัยวรมันที่เจ็ดผู้เป็นสวามี เพื่อใช้ในการต่างๆตามความประสงค์ โดยหินที่ถูกนำมาสร้างปราสาทแต่ละแห่งนั้นเกิดจากการยกเคลื่อนภูเขาหินทั้งลูก และใช้ความคมของหางพญานาคตัดแท่นหินออกเป็นก้อน รอยตัดจึงเรียบคมบาง หินที่ตัดจะถูกลำเลียงผ่านลำน้ำไปยังสถานที่ต่างๆที่ต้องการสร้างปราสาท การเคลื่อนย้ายและยกหินก้อนใหญ่ขึ้นตั้งไว้บนยอดปราสาทสูงล้วนต้องใช้พละกำลังจากประชากรที่จุติจากพระนางนาคโสมาและทหารนาคจากเมืองขององค์พญานาคราชเจ้าทั้งเก้าซึ่งเป็นเศียรของพระนางนาคโสมาทั้งสิ้นหินทุกก้อนที่ถูกนำไปสร้างปราสาทจะมีน้ำลายของพญานาคที่มีลักษณะเป็นเหมือนฟอกสีขาวคล้ายน้ำลายมนุษย์ทาเคลือบไว้เพื่อรักษาสีของหินให้สวยงามสม่ำเสมอไม่ซีดจาง เมื่อการสร้างปราสาทแล้วเสร็จภูเขาที่เคยใช้เป็นแหล่งตัดหินจะถูกปิดทับด้วยมนต์ของพญานาคให้ปกคลุมไปด้วยพื้นป่าไม่สามารถมีใครล่วงรู้ได้ว่าปราสาทนั้นถูกสร้างด้วยหินจากที่ใด ความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งน้ำความยิ่งใหญ่เกรียงไกลของอาณาจักรขอมเลืองอำนาจแผ่ขจรกระจายไปแสนไกลภายใต้การปกครองของพระชัยวรมันที่เจ็ดที่ไม่มีอาณาจักรใดจะทัดเทียมได้ซึ่งบังเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วเมื่อพระชัยวรมันที่เจ็ดได้รับชัยชนะในการสู้รบอาณาจักรอื่นๆต่างพร้อมใจกันถวายธิดาและบริวารมาเป็นเครื่องราชบรรณาการพระชัยวรมันที่เจ็ดก็ทรงรับไว้ไม่ปฏิเสธ เป็นเหตุที่ทำให้พระองค์มีมเหสีอื่นที่เป็นมนุษย์มากมายนับไม่ถ้วน บริวารของพระชัยวรมันและบริวารที่มาจากต่างเมืองของมเหสีต่างๆได้สืบพันธุ์และให้กำเนิดมนุษย์ขึ้นในอาณาจักรขอม มเหสีที่เป็นมนุษย์เกิดความอิจฉาริษยาที่พระชัยวรมันทรงต้องเข้าร่วมบรรทมกับพระนางนาคโสมาทุกค่ำคืน จึงพากันรังเกียจกล่าวหาใส่ร้ายพระนางนาคโสมาและประชากรของท่านว่าไม่ใช่มนุษย์ อีกทั้งพระชัยวรมัน ที่ไม่ทรงยึดมั่นในหน้าที่ และคำพูดที่เคยให้ไว้ต่อกัน พระนางนาคโสมาจึงได้ขึ้นชื่อว่า รักกับกษัตริย์ที่ไม่ได้มีใจดวงเดียวด้วยความเสียพระทัยเป็นอย่างมากที่พระสวามีไม่รักษาสัจจะและมั่นคงในความรักดังวาจาที่ได้ให้ไว้กับพระนาง จึงได้มอบหมายให้ขุนสักกะนาคราชข้ารองบาทคนสนิทแอบไปรอบปลงพระชน พระชัยวรมันที่เจ็ด แต่ด้วยพระบารมีของพระชัยวรมันที่เจ็ดขุนสักกะนาคราชไม่สามารถสังหารพระองค์ได้ ดังนั้นด้วยความจงรักภักดีของพญาสักกะนาคราชที่มีต่อพระนางนาคโสมาจึงได้ตัดสินใจพ่นพิษของตนเองซึ่งมีลักษณะเป็นกลุ่มควันสีขาวมีฤทธิ์เป็นกรดใส่พระชัยวรมันที่เจ็ด เป็นเหตุให้พระองค์เป็นโรคเรื้อนแล้วท้าวสักกะจึงหลบหนีไปปิดชีพด้วยสังวานจากอกของตนเองจนสิ้นใจตายใต้โพรงหิน เมื่อพระนางโสมาทราบว่าขุนสักกะนาคราชกระทำตามคำสั่งของตนไม่สำเร็จและหนีไปปิดชีพตนเอง ด้วยความเสียพระทัยท่านจึงปิดปราสาทวิเมียนอากาศและสาปตนเองด้วยอาคมให้จมลงสู่ล่างใต้พิภพ ประชากรที่เป็นพญานาคจำนวนมากที่จงรักภักดีทั้งหมดจมตามท่านลงไปพร้อมกันในโพรงมิติซ่อนมิติ ลึกลงไปใต้พื้นดินณบริเวณด้านล่างใต้ปราสาทวิเมียนอากาศ ทำให้อาณาจักรขอมสิ้นชื่อและล่มสลายอยู่ใต้พิภพพระนางโสมาได้ส่งสื่อนิยามความรักของท่านไว้ว่า เรามีคนที่เรารัก เรามีคนที่จงรัก เรามีหน้าที่ ซึ่งสามารถอธิบายความหมายกล่าวได้ว่า เรามีคนที่เรารักหมายถึงพระนางนาคโสมา มั่นคงในความรักที่มีต่อพญานาคราชเจ้าผู้เป็นคนรักของท่านคือองค์อินทรนาคราชผู้เป็นเศียรที่สอง ด้วยการอธิษฐานจิตขอตามไปจุติเป็นคนรักขององค์อินทรนาคราชในทุกภพทุกชาติไปเรามีคนที่จงรักหมายถึงขุนสักกะนาคราชผู้จงรักภักดีและมีใจปฏิพัทธ์ต่อพระนางนาคโสมา เสียสละกาย ยอมห่างไกลครอบครัวน้อมถวายงานเป็นข้ารับใช้ในงานสำคัญที่พระนางนาคโสมาประสงค์ด้วยความซื่อสัตย์ เมื่อกระทำการไม่อาจสำเร็จได้ จึงแสดงความจงรักภักดีด้วยวิธีปิดชีพตนเอง เรามีหน้าที่หมายถึงท่านมีหน้าที่สร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างประชากรเพื่อขยายอาณาจักรให้เลือนอำนาจแก่พระชัยวรมันที่เจ็ดตามความประสงค์ของเทพสามตา เมื่อพระชัยวรมันที่เจ็ดไม่มีวาจาสัตย์ตรงตามที่ให้ไว้ท่านก็ทรงเข้มแข็งในการตัดสินใจยุติทุกอย่างลงด้วยความเด็ดเดี่ยว เมื่อความอุดมสมบูรณ์และความเจริญต่างๆเริ่มเสื่อมสลายลงผู้คนที่เหลืออยู่บนพื้นดินโกรธแค้นต่างสาปแช่งพระนางนาคโสมาและขุนสักกะนาคราชที่ได้พ่นพิษใส่พระชัยวรมันที่เจ็ดจนเป็นเหตุให้มือของพระชัยวรมันที่เจ็ดได้รับผลจากพิษของขุนสักกะ เป็นเหตุให้ทรงเป็นโรคเรื้อนความยากจน พระพุทธศาสนาไม่เข้าถึงคนเขมรในปัจจุบันไม่สามารถหาหลักฐานเครื่องมือและวิธีการสร้างปราสาทในสมัยอาณาจักรขอมได้ การสร้างปราสาทน้อยใหญ่โดยฝีมือมนุษย์เขมรหลังสมัยอาณาจักรขอมของพระนางโสมาจึงไม่มีความแข็งแรงของตัวปราสาท ปราสาทที่ถูกค้นพบล้วนแต่ผุพังลงแทบไม่เหลือโครงสร้างหลัก ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา ดอกไม้ประจำพระองค์ของพระนางโสมามีชื่อว่าทิวายัน เป็นดอกไม้ที่อยู่ใต้ดิน มีกลีบดอกสีขาวครีมกลิ่นหอมหวน กำเนิดขึ้นในป่าหิมพานต์ในทุกคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวง ดอกไม้นี้จะผุดขึ้นจากใต้ดิน เพื่อบานรับแสงจันทร์และหุบกลับคืนลงสู่ใต้ดินเช่นเดิม พระนางโสมาสิวิกานาคเทวี นาคราชินีแห่งอาณาจักรขอม ด้วยรักและเคารพ คนหัวนาค